สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าสายฟรีเนี่ยเราสามารถหาเงินได้จากตรงไหนบ้างในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับขอเข้ามากันเยอะเลย ผมก็เลยทำให้แบบสั้นๆ เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ส่วนแรกเลยก็คือกิจกรรม TOTY ที่กำลังมีอยู่ในตอนนี้นะครับ หากเราทำภารกิจใน Main Event ครบนะครับ เราก็จะได้แต้ม ATK Point และ TOTY Token มานะครับ ซึ่งในภารกิจ Main Event เนี่ยเราจะทำได้ 2 รอบต่อวัน เนื่องจากว่ามันรีตี 2แล้วก็บ่าย2โมงนะครับ ในส่วนของเหรียญ TOTY Token ที่เราได้มานะครับ ให้เรานำเอาไปเปิดซองทางด้านขวานะครับ ซึ่งรางวัลต่ำสุดก็คือเงิน 50,000 บาทครับ เรานะครับจะมีโอกาสได้ของและเงินที่มากกว่านั้นครับ หากเราเปิด 10 แพ็คนะครับ อย่างน้อยที่สุดที่เราจะได้เลยก็คือ 500,000 บาทครับผม หากเรานะครับเปิดไปทั้งหมด 10 แพ็คแล้วนะครับ แพ็คที่ 11 เนี่ยจะเป็นการการันตีได้ตัวนักเตะ 80 บวก และมีลุ้น TOTY Stat 86 บวกด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานำเอาแต้ม ATK Point นะครับไปเดินตามเส้นทางในหัวข้อ Attacker ครับ ซึ่งระหว่างทางเดินนะครับก็จะมีแจกเงินเช่นกันครับ ซึ่งเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างหาเงินได้ดีสำหรับสายฟรีเลย แต่เราต้องขยันเล่นหน่อยเท่านั้นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ Icon Journey ผมแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับทำภารกิจตามเส้นทางของ Icon Journey ไปจนถึงภารกิจก่อนแลกปูโยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วนะครับก็สามารถ skip ไปในส่วนถัดไปได้เลยครับ ซึ่งหากเราทำเสร็จทั้งหมดนะครับเราจะได้เงินรวมๆมากกว่า 1.1M เลยครับและหากเราดวงดีนะครับเปิดการ์ดนักเตะสเปน 70 บวกนะครับได้ตัวสเปน stat 80 บวกมา 2 ตัว ก็สามารถนำเอาไปเป็นส่วนประกอบในการแลกปูโยนะครับโดยการซื้อเพิ่มแค่ 1 ตัว เพื่อที่จะนำปูโยนะครับมาขายหรือว่าใช้งานต่อไปได้ครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจลีกทัวร์ครับให้เราทำภารกิจตามเส้นทางของลีกทัวร์ซึ่งเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ลีกทัวร์โทเค็นมา ให้เรานำตัวลีกทัวร์โทเค็นเนี่ยไปแลกของในหัวข้อ reward ได้เลยครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแพ็คและก็นักเตะการ์ดลีกทัวร์ครับ ซึ่งเราสามารถแลกและนำไปขายหรือว่านำมาใช้งานก็ได้ครับผม ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ Daily Training นะครับ ให้เรานะครับทำภารกิจตามเส้นทางเช่นกัน หากเราทำภารกิจเสร็จครบทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้ Daily Training Point มานะครับ ซึ่ง Daily Training Point นะครับเราก็จะนำมาแลกของรางวัลในหัวข้อ Reward เช่นกันครับ แต่ผมนะครับขอแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆแลกเป็นเงิน 80,000 เลยจะดีกว่า เพราะใช้แค่เพียง 5 Daily Training Point เท่านั้นครับ ซึ่งผมคิดว่าสายฟรีนะครับควรที่จะทำในทุกๆวันนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องทางการหาเงินที่ดีมากๆช่องทางหนึ่งเลยครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจ Daily Training Point ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปเปิดแพ็คฟรีใน Store ครับ โดยเข้าที่หัวข้อ Store แล้วกดที่ Common เลือก All Pack ซึ่งมันจะมีแพ็คฟรีนะครับให้เราเปิดครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็จะได้เงินเล็กๆ น้อยๆ จากตรงนั้นครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำภารกิจ TOTY League Tour Daily Training และเปิดแพ็คไปแล้วนะครับ ให้เราเล่น rank แล้วก็ทำภารกิจต่างๆ ตามที่ quest รายวันกำหนดครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เงินจาก quest รายวันและ quest รายสัปดาห์แน่นอนครับ ซึ่งจากที่ผมคำนวณมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับว่าในส่วนของ quest รายวันและ quest รายสัปดาห์เนี่ยรวมกันแล้วนะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้เงินทั้งหมด 80,000 บาทต่อสัปดาห์นะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆจะได้เงินจากมันก็คือ Star Pass ครับผม ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็จะได้ของรางวัลตามเส้นทางเลยครับ หากใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็จะได้ของที่อยู่แถวล่างทั้งหมดครับ หากใครนะครับที่ซื้อ Star Pass Premium นะครับก็จะได้ของทั้งหมดใน Star Pass เลยครับ ซึ่งหากเพื่อนๆนะครับสงสัยว่าจะสามารถเก็บ Star Pass Level 100 ได้ทันหรือไม่นะครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกดูด้านบนได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม หรืออยากแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ